สวัสดีครับผม ก็มาพบกับพี่หมีพาเจ๊งมันใช่เหรอวะ ที่ผ่านมากูทำแต่ละทีแม่งไม่เคยไม่เคยได้ลงทุนอะไรเลยรับแต่ของฟรีอย่างเดียว เอาเป็นว่าเป็นพี่หมีพาเสียวกันแล้วกันนะครับ เอ๊ะ เสียวอีกแล้วเหรอ มันมันชื่อแปลกๆไงไม่รู้อะ ก็ทำไงได้กูไม่มีของฟรีนี่หว่า อ่ะทีนี้ก็หลังจากที่คลิปที่แล้วผมลงเอาลงกลุ่ม เอ เค บี แล้วก็เอาเอาไปลงเฟซไอ้ YouTube ก็ ยังไงล่ะเขาเรียกว่า ก็มีคนดูมานิดหน่อยทีนี้ก็จะมา เล่น มาเปิดกาชาปองนะครับสี่ สี่ครั้งเพราะว่าผมมียี่สิบเม็ดพริกยี่สิบเพชรโอ้ยพริกพริก อะไรพี่มี โอ้ย มีเพชรยี่สิบเม็ดเออ นี่ครับเปิดเกมแล้วเนี่ยตอนนี้ เห็นปะเนี่ย เนี่ย อันนี้เปิดเกมแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลยนะครับว่า จะเปิดยี่สิบเม็ดนี่ผมจะเปิดทีมอะไรบ้างนะครับ อ่ะ นี่กลับมาโอ้กว่ากว่าจะขึ้นหน้านี้โคตรนานเลยนะครับนะ มาดูกันเลยนี่กว่าจะขึ้นหน้านี้นะครับ นานจะบอกใครเลย อ่ะซูมอีกหน่อย กว่าจะขึ้นโคตรนานเลยนะครับเนี่ย รบกวนด้วยนะครับคุณฝั่งของ เอ เอ็น พี ช่วยแก้บั๊กด้วยนะครับก็ผมก็จะสนับสนุนเกมของคุณพี่ต่อไปนะครับแล้วก็ ตระกูล โฟร์ตี้เอท Group เช่นเดียวกันอ่ะละทีนี้ก็เข้าเรื่องดีกว่า ครั้งนี้จะมาพาเสียแบบแปลกๆหน่อยคือแบบว่าปกติคือผมคิดแผนไว้ว่า วันวันจันทร์ถึงศุกร์คือแบบว่าวันจันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพูคืออย่างงี้ถ้าวันจันทร์เป็นสี สีประจำสีประจำวันคือสีเหลืองผมก็เลยว่าจะเอาเปิดทีมสี่อังคารเป็นสีชมพูก็เป็นทีม A ทีมทีม K ก็เป็นวันพุธวันพุธสีเขียวแต่วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เป็นวันรัฐธรรมนูญผมเลยจะมาจับฉลากแทน ในฉลากก็จะมีทีม เอ เค บี สี่ แล้วก็ มีทีม S ทีม เค ทู แล้วก็ทีม E ก็มาเปิดสี่รอบก็เดี๋ยวจะมาจับฉลากกันรอบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัว เหมือนเขย่าไฮโลเลย อ่าใบแรกนะครับ ทีม A เดี๋ยวรอบที่สองเขย่าต่อ เยสทีม E ครับเบอร์สองหมายเลขสองทีม E ถ้าได้ซ้ำก็เปิดของครั้งนะครับอ่ะ ครั้งที่สาม เพราะว่าจำกัดแค่ สี่ครั้งก็คือมีผมมียี่สิบเมตร อืม ทีม S นะครับ มีทีม A ทีม E ทีม S และสุดท้าย ครั้งที่สี่ ทีม เค สอง ครับ ทีม เค ทู สุดท้ายทีมที่สี่ อ่ะ ทีนี้ก็ไม่รอช้า เดี๋ยวมาเลยดีกว่า นะครับ อ่ะ ก็กลับมานะครับ ทีนี้ผมมาอยู่ในหน้าของ อ่ะ ส่วนของ เอ เค บี เรียบร้อย มาเปิดกันเลยดีกว่า เปิดกับฉลากเบอร์แรกเป็นทีม K เอ้ย ขอไปทีม A เออ ทีม A นะครับ เป็นเบอร์แรก เบอร์ทีม A มา มา โอเค ทีม A let's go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  อือหือ เจ๊งมาเลย
First blood.
อือหือ ท่านทากามินะ ขอชาบูแป๊บนึง
エーケービーフォーティーエイト高橋みなみです。
โอ้โห ซึ้งใจเลย skill สามดาวแถมเป็นชุดใหม่ด้วย อ่ะ ก็ตายละ มา ทีนี้ก็ครั้งที่สองเป็นต้นมาจะมา เอส เค อี แล้วนะครับ ไอ เอ เค บี บาคะ บากายโร่เลย เอ้า ไม่รู้จะด่ายังไง ให้แต่อะไรมาก็ไม่รู้ มา อันที่สอง เป็นทีม E นะครับ มาจัดงามๆหน่อยสักคนนะ อือหือ สามดาวอีกแล้ว อือหือ สุดดา ดาสุสุดา โอ้ skill เป็นคนที่อยากได้ในกลุ่ม E ที่สุด แต่ว่าไม่ใช่สี่ดาวขึ้น โอ้ โอ้ ตายแล้ว โอ้ โอ้ ตายแล้ว เมื่อกี้กลุ่ม E นะครับ ได้คนที่อยากได้ก็ได้จริงๆ แต่ไม่ใช่สี่ดาวขึ้นนะครับ โอ้ เสียดายมากเลย โอ้ โอ้ยังน้อยใจอยู่เลย สอง สองครั้งที่ผ่านไปนี่ได้แต่สามดาว โอ้อยากจะร้องไห้ สองใบ สองครั้งสิบเม็ด สามดาวทั้งดุน แต่โอชิกูทั้งนั้นเลย มารอบที่สาม อ่ะ ขอเสริมดวงเมื่อกี้เคยได้รับข้อความมานานแล้วจากไลน์ว่าให้ลองทำท่าแบบเหมือนเปิดตัวแบบว่าแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนนะ เดี๋ยวจะลองดู เสริมเป็นการเสริมเป็นการแก้เคล็ดกันหน่อย เดี๋ยวเตรียมท่าแป๊บนึงที่โทรศัพท์ โอเค กด อ่านะ มันต้องยืนอกต้องยืดอกเลย <laughs> เดี๋ยวถูกไหมเนี่ย โอเค กดถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวจะต้องทำท่าชักชักเคต้าแคปซูลด้วย โอ้ยกดไม่ถูกเว้ย เออ ติดละมาแทงร่างอุลตร้าแมน ชิง แชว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 โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตามดาวจูนี่ได้อีก โอ้ โอ้ย โอ้ชีกูตั้งนาน โอ้ย ทำไม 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 โอ้โอชิมาห้าบอกว่าเออลืมบอกว่ามีโอชิห้าเท่าด้วย ได้โอชิแต่ละทีมทั้งนั้นเลย โอ้ตายแล้ว โอ้โห ได้แต่แบบอยากจะร้องไห้สามดาวทั้งนั้นเลย เอาละแพ็กสุดท้ายนะครับ ตอนนี้นี่เอาให้โชว์ทั้งสองมุมเลย อ่ะ ให้โชว์สองมุมเลย นี่คือแพ็กสุดท้ายที่ผมจะเปิดในวันนี้นะครับ ต้อนรับวันรัฐธรรมนูญ วันหยุดสุด วันหยุดนักขัตฤกษ์ ครั้งที่สี่ เป็นครั้งสุดท้ายในวันนี้ เดี๋ยวก่อนจะ เปิดผมขอภาวนาแป๊บหนึ่ง รู้สึกหัวโล่งขึ้นเลยนะครับ มา มาทีนี้เห็นเออจริงด้วยเห็นเขาว่าในเฟซผมเห็นใน Facebook เห็นว่า ทีม เค สอง หลุดสี่ดาวบ่อยสุด รวมทั้งห้ารวมถึงรวมไปถึงห้าดาวด้วย อ่ะ ไม่รู้ว่าผมจะเป็นผมจะได้เป็นอีกคนหรือเปล่า ทีม เค สอง คือ เค ทู ผมอยากได้ที่สุดคือป้านายามาดะนานะนะครับ เอาละป้านา ออกมาให้กับผมชื่นใจหน่อยในในที่ไหนคุณเธอจะแก๊สละขออะไรนะ นะ โอ้โห สี่สามดาวอีกแล้วเออ
エスケーイーフォーティーエイトこのパンマンこと光野ほのかです。
ไข่แวะ เดี๋ยวแป๊บนึงไข่วะ ทีม เค สอง อืม กลัวไม่รู้ต้องเปิดอันนี้ด้วยช่วยเลยนะครับเนี่ย อืม อ๋อ มิซูมิซูโฮยามาดะ มิซูโฮยามาดะนะครับ โอ้สามดาวอีกแล้ว บอกเลยว่าเจ๊ง เจ๊ง ถ้าเปิด ถ้าเกิดเติมนี่คือเจ๊งแน่นอน แต่ดีว่าเป็นของฟรี ยี่สิบ เม็ด สี่ครั้ง โอชิมาสาม แต่ไม่ได้สี่ดาวสักตัว โอ้ อยากจะร้องไห้ เป็นภาษาอิตาเลียน แต่พูดอิตาเลียนไม่เป็นนะ เอ้ย ซึ้งใจครับ ซึ้งใจ สั้นๆคือซึ้งใจ นี่เพชรหมดตัวแล้วเนี่ยตอนนี้ อ่ะ ซูมให้ดูเลย เพชรหมดตัวแล้ว นี่เหลือแต่หัวใจตอนนี้ เอาละครับ ถ้า เอาละทีนี้ก็จบกันไปนะครับ มาจบกันไปนะครับ ในส่วนของพี่หมีพาเสียว จะ จะเรียกว่าพาเจ๊งไม่ได้ พาดีเพราะว่าได้ของฟรี ถ้าเป็นพาเจ๊งแบบว่าจะใช้ชื่อว่าพาเจ๊งเลยแล้วกัน เพราะว่า เออ ผมได้ลงทุนหน่อย แต่นี่คือแบบว่าได้เพชรมาแบบว่าถล่มทลายเลยในช่วงที่ปิดเซิร์ฟอย่างยาวนานของทางเกมนี้นะครับ ในส่วน <coughs> ในการแก้บั๊กแล้วก็เพิ่ม Member เอส เค อี เข้ามา ซึ่งถ้าถามว่าเพิ่มไหมมันก็ดีนะ แต่ว่าคนเก็บที่เก็บโทรศัพท์น้อย สี่กิก แปดกิก อย่างพวกผมเนี่ย มันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนกัน ไหนจะมีอีก แล้วอีกสองกรุ๊ปจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ พวก เอ็น เอ็ม บี แล้วก็ เอช เค ที ล่าโอชิกันต่อไปครับ ชาวโอตาทุกคนรวมทั้งผมด้วย อ่ะครับ ก็ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ข้างล่างด้วยนะครับ ก็จะได้ทำคลิปอันต่อๆไปโดยเฉพาะไอ้นี่แหละ ได้ทำต่อแน่นอน แต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ ก็ขอขอตัวขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ก็ครั้งนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ